หลังจากที่ใช้ปุ๋ยคอกมาผสมกับดินเป็นที่เรียบร้อย ก็จะใช้จุลินทรีย์จาวปลวกผสมน้ำมาเป็นการหมักดินไว้เพื่อจะรอปลูกผักรอบใหม่ สวัสดีค่ะ ช่องวัลย์สวนครัว วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆที่รักในการปลูกผักนะคะ มาปรุงดินกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ไปเก็บเอาขี้วัวเพื่อนบ้านมา ขี้วัวมาใส่ไว้ในแปลงนี้นะคะ มาผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าขี้วัวที่ไปเก็บมานะคะ เขาก็ได้กองเอาไว้แล้วก็โดนฝนไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เลยนำมาหมักใส่แปลงได้เลยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ แล้วที่สำคัญวันนี้ก็จะใช้จุลินทรีย์จาวปลวกนะคะ ไปทำการราดรดผสมน้ำแล้วก็ราดรดค่ะ จุลินทรีย์จาวปลวกตอนนี้มีจำนวนเป็นถังแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะตักเอาไปใช้บ้างนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์จาวปลวกก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้ นำไปผสมน้ำแล้วก็รดเพื่อที่จะทำการหมักดินไว้รอปลูกผักรอบต่อไปค่ะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ จุลินทรีย์จาวปลวกจะหมักไม่นานนะคะ ประมาณสัก 5 วันหรือ 7 วันนะคะ ก็จะปลูกผัก เพราะว่าในแปลงนี้ไม่ได้เอาแกลบหรือว่าขี้เถ้าใส่ลงไปนะคะ ก็จะใช้แค่ขี้วัว ขี้วัวที่เก็บมาก็เป็นขี้วัวที่ผ่านฝนไปแล้วนะคะ ก็นำมาหมักได้เลยค่ะ หมักผสมกับดินนะคะ แล้วก็ใช้น้ำหมักที่เรามีนะคะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือว่าจุลินทรีย์จาวปลวกสังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ มาผสมน้ำแล้วก็มาราดรดหมักทิ้งเอาไว้ เพื่อที่ว่าเชื้อจุลินทรีย์จะได้ไปทำหน้าที่ย่อยสลายวัชพืชหรือว่าเศษอะไรที่อยู่ในแปลงผักเนี่ยค่ะ ให้เป็นปุ๋ยก่อนที่เราจะนำผักลงไปปลูกค่ะ หรือว่าจะเอาต้นกล้าเมล็ดผักหว่านลงไปนะคะ ก็หมักดินไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะคะ นี่นะคะ ขี้วัวที่ไปนำมาเมื่อวานนี้ไปเก็บจากเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาเลี้ยงวัว ผ่านการฝนมาแล้วนะคะ ผ่านน้ำฝนมาแล้ว ก็เลยไปเก็บมา ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ ก็ไปเก็บเอามาใช้ได้ พามาชมผักที่ใช้น้ำหมักนะคะ น้ำหมักเศษอาหาร ฉีดพ่นไปเมื่อได้ 2 วันแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ 2 วันแล้วค่ะ 2 วันเข้าวันที่ 3 นะคะ ผ่านไป 2 วัน นี่เป็นตอนเช้านะคะ ที่พามาชมเนี่ยค่ะ เป็นตอนเช้านะคะ งามมาก ก็เก็บไปกินได้แล้วนะคะสำหรับผักกวางตุ้งเนี่ยค่ะ ใช้ 3 วันก็นำมาฉีดพ่นครั้งหนึ่งนะคะ ที่ใช้ก็ทำคลิปให้ชมไปแบบนั้นเลยค่ะ เวลาเราผสมลงไปนะคะ ก็ใช้ น้ำหมักจากที่เราใช้นะคะ น้ำหมักมังคุดนะคะ เป็นส่วนผสม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ก็ใช้น้ำยาอเนกประสงค์หรือน้ำยาล้างจานใส่ลงไปสัก1ช้อนนะคะ ผสม ก็นำมาฉีดพ่นนี่ค่ะ พืชผักสวนครัว ก็เป็นผักขึ้นช่ายนะคะ ที่แยกเอามาปลูกไว้ ต้นก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่นะคะ พืชผัก บำรุงเป็นประจำก็จะได้ผักเขียวๆแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราฉีดพ่นเป็นประจำนะคะ ต้นของเขาก็จะแข็งแรงแล้วก็เขียวงาม โดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะ เพราะว่าน้ำหมักเศษอาหารนะคะ เราสามารถใส่ อาหารที่มีประโยชน์ลงไปได้หลากหลายนะคะ ทั้งผลไม้แล้วก็เศษผัก เศษข้าว หรือว่าเป็น ก้างปลา หัวปลาหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เรา กินเหลือนะคะ นำมาหมัก ก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ ทำให้พืชผักเขียวงามแบบนี้ค่ะ นี่นะคะแปลงนี้ ก็งามแล้วนะคะ ที่แยกเอามาปลูก ต้นก็เริ่มโตขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ พาเพื่อนๆมาหมักปรุงดินเอาไว้เพื่อที่จะรอปลูกผักรอบต่อไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องวัลย์ สวนครัว ฝาก ติดตามด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าเนี่ยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ